สวัสดีครับ ยังไม่รู้ครับ จงรักในชะตาชีวิตของคุณ มันอาจจะเป็นเป็นคำที่ค่อนข้างโหดร้ายนะครับ ว่าเราจะต้องเหมือนยอมรับในโชคชะตาของเราเหรอ เราไม่สามารถเปลี่ยนมันได้เหรอ หรือว่าเราสามารถพลิกชีวิตกับอะไรบางอย่างได้ไหม แต่ตรงนี้ครับมันไม่ได้หมายถึงว่าให้เราละทิ้งความหวัง และก็ยอมรับชะตากรรมที่เลวร้ายนะครับ แต่อย่างน้อยเราอ่ะหวังว่าหลังจากที่เราตระหนักถึงชะตาชีวิตของตัวเองแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เราเนี่ยมีพลังมากขึ้น แล้วก็อดทน แล้วก็ฮึดสู้ผ่านมันมาได้ครับ ผมเชื่อว่าต่างคนเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันมันไม่ได้ง่ายเหมือนในนิยายจริงๆอะครับ บางคนเราอาจจะเห็นเขาประสบความสำเร็จนะ บางคนอาจจะเห็นเขายิ้มแย้มแจ่มใส บางคนอาจจะเห็นเขาว่าเขามีเงินมีทองมากมาย หรือว่าเขาจะมีความสุขมากๆ แต่เราไม่เคยรู้เลยครับว่าเบื้องหลังที่เขาผ่านมา เขาต้องเจออะไรมาหนักขนาดไหน เขาจะต้องเจออะไรบ้างที่มันเจ็บปวดขนาดไหน เขาต้องผ่านการทำงานหนักขนาดไหน เขาต้องผ่านการปฏิเสธมามาขนาดไหน หรือว่าเขาต้องทำสักกี่ครั้ง เขาถึงจะเป็นเขาในทุกวันนี้ ผมรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่คนคนหนึ่งที่จริงจังกับชีวิตของตัวเอง แล้วก็อยากจะแก้ไขชะตากรรมของชีวิตนะครับ ไม่เจ็บปวดเลย มันเป็นใจมันเป็นไปแทบไม่ได้ หรือว่าไม่มีความทุกข์เลย ผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แค่คุณลองคิดดูว่า แค่เราจะอ่านหนังสือตอนสอบอะครับ เราก็ยังมีความทุกข์แล้ว เราสอบไม่ได้เราก็ยังมีความทุกข์แล้ว แต่ความทุกข์นั้นน่ะมันอาจจะไม่เจ็บปวดเท่ากับความทุกข์ของชีวิตของเรา เพราะว่าถ้าเราเจอในชีวิตของเราจริงๆ มันคือเส้นทางชีวิตของเราเลยครับ ถ้าเราเลือกผิดเนี่ย มันคงจะเจ็บปวดมากๆ เราคงจะทำให้ตัวเราทั้งตัวเราเสียใจ แล้วก็คนรอบข้างของเราเสียใจ แต่ไม่ว่ายังไงชะตากรรมชีวิตของเราครับ มันเป็นสิ่งที่เราก็ต้องรับมันไว้ เพราะเพราะทุกๆการเดินทุกๆทางแยกของชีวิตของเราครับ เราก็เป็นคนเลือกเองทั้งนั้น ผมรู้สึกว่าสิ่งที่อย่างน้อยมันก็ดีที่สุดก็คือเราได้เลือกชีวิตของเราเอง ไม่ว่าจะเราจะเดินไปทางซ้าย หรือเราจะเดินไปทางขวาครับ เราเป็นคนรับผิดชอบมันเองทั้งหมด ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ดีที่สุดหรอกนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอ ที่จะที่เราจะเลือกเอง ที่เราไม่ได้เลือกตามเพราะเราทำตามคนอื่น ถ้าเราเลือกเองครับ ผมรู้สึกว่ามันเราไม่มีทางเสียใจหรอก เราอาจจะคิดบ้างนะว่าเฮ้ยตอนนั้นถ้าเราทำอย่างนี้ไปตั้งแต่แรกมันก็ดีสิ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ มันก็สั่งสอนเราครับว่า ก็เราเป็นอย่างนี้ครับ ก็เราเป็นอย่างนี้จริงๆเราถึงทำแบบนี้ เราจงยอมรับในโชคชะตากรรมของตัวเองครับ แล้วก็ทำให้มันดีขึ้น ลุกขึ้นสู้กับมัน และอย่าหยุดหวังครับ เราต้องมีความเชื่ออยู่ตลอดว่าเราทำได้ สำหรับวันนี้ยังไม่รู้ขอขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้สวัสดีครับ